ห้ามเรียกหนุ่มเกาหลีว่าโอปป้ามั่วซั่วจริงไหม โดนตม.เกาหลีเรียกเข้าไปขอเอกสารเพิ่มเพราะอะไร K-ETA คืออะไรยุ่งยากไหม รวม 10 คำถามเกี่ยวกับเกาหลีที่ถูกถามเข้ามาจากทุกช่องทางของชิลไปไหน อยากรู้อะไรถามได้จ้า ห้ามเรียกหนุ่มเกาหลีว่าโอปป้ามั่วซั่วจริงไหมคำตอบก็คือจริงนะคะ เนื่องจากวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยการที่เราจะเรียกโอปป้าเนี่ยก็อาจจะต้องมีความสนิทหรือว่ารู้จักกันมาบ้างพอสมควรนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่สนิทเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นชื่อไปเลยนะคะ หรือว่าเราอาจจะถามเขาก่อนก็ได้นะคะ ว่าสามารถเรียกโอปป้าได้หรือเปล่า เพราะว่าผู้ชายเกาหลีบางคนเนี่ยถ้าเราไปเรียกโอปป้าเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกอึดอัดได้ค่ะ สตรีทฟู้ดเกาหลีแพงไหม สตรีทฟู้ดเกาหลีนะคะ ราคาก็จะประมาณ 2,000 วอนนะคะ หรือประมาณ 60 บาทไทยขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายราคานะคะ โดยเฉพาะที่ย่านเมียงดง ใครนะคะที่เป็นสายกินก็แนะนำที่ย่านนี้เลยค่ะ บัตร T-Money คืออะไร บัตร T-Money นะคะ ก็คือบัตรเติมเงินที่สามารถเอาไปใช้จ่ายค่าโดยสารสาธารณะของเกาหลีใต้ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน รถเมล์หรือว่าแท็กซี่ก็สามารถจ่ายได้หมดเลยนะคะ ซึ่งบัตร T-Money นี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านสะดวกซื้ออย่าง GS 25 นะคะ Family Mart สถานีรถไฟใต้ดิน หรือว่าจะเป็นสนามบินก็มีให้ซื้อเช่นเดียวกันนะคะ บัตร T-Money เนี่ยจะเป็นบัตรที่จะต้องเติมเงินเข้าไปนะคะ ซึ่งการเติมเงินนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ สามารถเติมได้ที่ตู้ที่เขาจะตั้งอยู่ตามสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ เคาน์เตอร์หรือว่าจะเติมที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้เช่นกันค่ะ ปลั๊กไฟเกาหลีเป็นแบบไหน ปลั๊กไฟเกาหลีนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ขาหรือว่า 3 ขาแบบกลมนะคะ โดยเต้ารับของเกาหลีเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหลุมลึกลงไปนะคะ แต่ว่าของประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นแบบแบนนะคะทำให้ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะ ก็คือ universal adapter นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นหัวแปลงปลั๊กเกาหลีก็ได้ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็มีขายเช่นกันค่ะ เมียงดงฮงแดเหมือนหรือต่างกันยังไง เมียงดงนะคะก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเหล่านักท่องเที่ยวนะคะ มีสินค้าต่างๆมากมายนะคะ ที่เหมาะที่จะซื้อมาเป็นของฝากกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนฮงแดเนี่ยเขาก็จะเป็นย่านมหาลัยนะคะ วัยรุ่นเกาหลีเนี่ยเขาก็จะไปเดินช้อปปิ้งแถวนั้นกันนะคะ ก็เปรียบได้กับสยามของประเทศไทยเรานั่นเองค่ะ K-ETA คืออะไรยุ่งยากไหม K-ETA นะคะจะทำขึ้นมาเพื่อคัดกรองชาวต่างชาติที่จะเข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการทำวีซ่านี่แหละค่ะ โดยสามารถกรอกได้ทั้งผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นลิงก์วิธีการกรอกไว้ให้ที่ใต้ description box นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ Q code คืออะไรต้องทำยังไง Q code นะคะก็คือการลงทะเบียนเพื่อยกเว้นการกักตัวที่เกาหลีนะคะ ซึ่งใครที่จะไปเกาหลีเนี่ยก็จะต้องกรอก Q code ทุกคนนะคะ โดยสามารถกรอกได้ทางเว็บไซต์นะคะ หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้ Q code ออกมาทันทีเลย โดยเราจะเอา Q code นี้นะคะ ไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ก่อนตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองค่ะ โดนตม.เกาหลีเรียกเข้าไปขอเอกสารเพิ่มเติมเพราะอะไร การที่จะโดนตม.เรียกเข้าไปขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ก็มีสาเหตุหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคยมีประวัติการใช้เงินในทางที่ผิดกฎหมายในเกาหลีหรือเปล่า เคยมาเกาหลีแล้วกลับไม่ตรงเวลาไหม มีประวัติการเปลี่ยนนามสกุลหรือเปล่า หรือว่านามสกุลของเราเนี่ยไปตรงกับประวัติของผู้ที่เคยทำผิดในเกาหลีหรือเปล่า หรือว่าเราลงเหตุผลไว้ใน K-ETA ว่ามาทำอะไรเนี่ยเราก็ควรจะมีเอกสารที่ตรงกันนะคะ อย่างเช่นเรากรอกไปว่าเราจะไปทำศัลยกรรมนะคะ เราก็ควรจะมีใบหมอนัดเป็นต้นค่ะ หรือว่าเรามีแผนการเดินทางในแต่ละวันหรือยัง จองและจ่ายค่าโรงแรมหรือยัง หรือว่ามีตั๋วเครื่องบินกลับหรือยังนะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถอธิบายได้หรือว่ามีเอกสารครบเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเรื่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE @ชิลไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเรื่องเที่ยวเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยละค่ะ และสำหรับ EP ต่อไปนะคะ เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ